นะแล้วก็มาถึงนะครับหนึ่งร้อยคอมเมนต์ตามเช่นเคยนะครับผมจะขึ้นไปเนินห้าร้อยนะครับนะทหารที่บาดเจ็บลงมาตัวนี้ก็ยังเป็นบังเกอร์เก่าครับนะดูครับบังเกอร์เก่าครับ นี่บังเกอร์เก่าที่ อ่าไว้สู้รบกับอ่าเวียดกงมันจะขึ้นมาฝั่งนู้นนะครับนะ นะอันนี้สนามฮอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเนินห้าร้อยนะครับเนินห้าร้อยจะไปฝั่งนี้นะครับนะเนินห้าร้อย จุดชมวิวนะครับนะ สงครามช่องบกนะครับช่องบกจะอยู่ตรงนู้นนะครับที่ทหารเขาสูญเสียไปเยอะๆนะครับเนินห้าร้อยนี่ก็สูญเสียเยอะนะครับผมจะพาไปดูอ่า ตรงที่เนินห้าร้อยนะครับนะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คือลูกระเบิดเก่าๆนะครับนะลูกระเบิดเก่าๆนะครับดูครับ เห็นไหมครับ มาดูครับบรรพบุรุษของเรานะครับนะผมไปให้พี่น้องคนไหนอยากดูคลิปยาวนะครับมันมีคลิปยาวกดดูในวิดีโอของผมลงไว้ได้เลยนะครับนะอันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับผมลงให้ดูคร่าวๆนะครับนะคลิปยาวอยู่ในวิดีโอยาวนะครับกดเข้าไปดูเลยนะครับนะหน้าโปรไฟล์ผมนะครับ